Asset Story วันนี้เราอยู่กันที่คังเซนค่ะ บ้านสไตล์ญี่ปุ่นหลังใหม่ของบ้านธนกิจนะคะ ได้ยินชื่อนี้กันแล้ว เจเชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องคุ้นชื่อกับ Developer เจ้านี้กันเลยใช่ไหมคะ นอกจากเขาจะทำบ้านดีนะคะ คุณภาพดี ฟังก์ชันครบ ตกแต่งเฟอร์ครบนะคะ ที่ธนกิจนะคะเขาก็มี creative content ที่ปังมาก ๆ เลยค่ะ Made my day สุด ๆ เลยนะคะ หากใครไม่เชื่อนะคะ ก็ลองกดค้นหาบ้านธนกิจในทุก ๆ แพลตฟอร์มดูนะคะ ใครเจอแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สำหรับเจนะคะ Made my day ทำให้อารมณ์ดีไปได้1วันเลยนะคะ คังเซนบ้านสไตล์ญี่ปุ่น 2 ชั้นนะคะ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ พร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ที่เราเห็นในคลิปทั้งหมดก็คือได้แบบนั้นเลยนะคะ ในราคา 6.7 ล้านบาทค่ะ บนที่ดินนะคะ 62 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 223 ตารางเมตรค่ะ ทำเลที่เราอยู่กันตรงนี้คือบ้านท่าหลัวค่ะ ตำบลสันปูเลย อำเภอดอยสะเก็ด ใกล้ๆกับแยกแม่กวงเลยนะคะ วิ่งรถเข้าเมืองใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีเท่านั้นค่ะ ใกล้ตลาดสดท่ารั้วเพียง 2.5 กิโลเมตร หรือว่าเวลาเราจะไปเซ็นทรัลเฟสนะคะ ก็ใช้เวลาเพียง 15 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ หรือจะไปริมปิงเมตามอลเชียงใหม่นะคะ ใช้เวลาเพียง 10 นาทีเท่านั้นค่ะ เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าตั้งแต่ถนนตรงแยกแม่กวงเสร็จนะคะทำให้จากดอยสะเก็ดนะคะเข้าสู่ตัวเมืองค่ะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะและเช่นกันค่ะความสะดวกสบายนะคะก็ตามมาสู่ที่นี่เช่นกันค่ะ ใครที่กำลังมองหาบ้านหลังใหญ่นะคะทำเลนี้นะก็มาดูที่บ้านธนกิจกันได้นะคะ ไปดูตัวบ้านสไตล์ญี่ปุ่นกันต่อเลยค่ะเริ่มต้นกันที่โรงจอดรถเลยนะคะโรงจอดรถที่นี่นะคะจะปิดพื้นด้วยกระเบื้องค่ะที่จอดรถในร่มนะคะจอดได้ถึง2คันเลยนะคะมีตำแหน่งปลั๊กไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ก๊อกน้ำไว้ตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะและที่นี่นะคะเขารองรับระบบ EV Charger แล้วนะคะเพราะว่าเป็นระบบไฟ3เฟสค่ะแล้วด้วยความที่บ้านธนกิจเขาทำเป็นบ้านหลังใหญ่ใช่ไหมคะแล้วก็บนพื้นที่ดินที่ใหญ่ด้วยนะคะทำให้พื้นที่นะคะรอบข้างบ้านนะคะทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาข้างหลังแล้วก็ด้านหน้านะคะมีพื้นที่สวนที่ใหญ่กำลังดีนะคะสามารถที่จะเดินทะลุหากันได้ทุกจุดภายในบ้านเลยนะคะ ติดกันกับโรงจอดรถเลยนะคะเราจะพบกับเฉลียงหน้าบ้านค่ะซึ่งตำแหน่งตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าหลักของบ้านเรานะคะ พื้นตรงนี้นะคะเขาก็จะปูด้วยกระเบื้องลายไม้นะคะแล้วก็ท็อปด้านบนตรงนี้ตรงเพดานตรงนี้ก็เป็นลายไม้เช่นกันค่ะซึ่งการทำลักษณะเนี้ยให้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นแล้วทำให้บ้านที่เนี่ยค่ะดูอบอุ่นแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะวางเป็นเก้าอี้ไว้2ตัวนะคะน่ารักมากเลยอ่ะเป็นเก้าอี้ไม้สักนะคะ บุด้วยเป็นเบาะหนังนะคะสีน้ำตาลสวยมากๆตำแหน่งตัวนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของถังขยะนะคะซึ่งเราก็จะทิ้งขยะตรงนี้นะคะแล้วก็เวลาคนเขามาเก็บขยะเขาก็จะเปิดจากด้านหน้าแล้วก็หยิบขยะออกไปนั่นเองนะคะ แล้วเจอยากพามาดูสวนด้านข้างค่ะที่เจบอกเมื่อกี้นะคะว่าที่นี่บ้านหลังใหญ่นะคะแล้วก็เขาทำสเปซสวนข้างๆไว้ดีมากเลยค่ะอย่างตำแหน่งตรงนี้ค่ะกว้างพอที่เราจะจัดสวนทำสวนสวยๆได้เพิ่มสบายเลยนะคะมีตำแหน่งก๊อกน้ำมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และยุคนี้นะคะ mental health สำคัญกับเราจริงๆเลยค่ะการที่เราได้อยู่บ้านนะคะนอกจากจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะการที่มีสวนสวยๆแล้วก็ได้เห็นสีเขียวอยู่กับธรรมชาติเยอะๆนะคะก็จะช่วยเราฮีลใจได้ดีเลยนะคะ ถือว่าบ้านก็เป็น safe zone ของเราที่หนึ่งเลยนะคะ สัมผัสบานอลูมั่นคงแข็งแรงมากๆเลยค่ะ พอเราเข้ามาในภายในบ้านนะคะ เราก็จะพบกับโถง living ก่อนเลยนะคะ ซึ่งโถงตรงนี้สูงถึง 6 เมตรกันเลยนะคะ double volume กันเลยค่ะ มีแสงธรรมชาติเข้ากว้างเลยนะคะ ตั้งแต่ข้างบนนะคะ กับตรงล่างตรงนี้นะคะ ผ้าม่านตรงนี้คือเป็นผืนเดียวยาวไปถึงข้างบนเลยนะ สวยงามมากๆเลยค่ะ พอเราเข้ามาตรงนี้เนาะ เราก็จะพบกับชุดโต๊ะไม้สักค่ะ ซึ่งเป็นสีธรรมชาตินะคะ ลายไม้สวยมาก เบาะที่นั่งนะคะจะหุ้มด้วยผ้าค่ะ สีน้ำตาลอ่อนนะคะ ซึ่งมันเข้ากันดีมากเลยค่ะ กับพรมตรงนี้ที่เขาเลือก match ไว้นะคะ สวยงามมาก ตรงนี้มี texture มีพื้นผิวหมดเลยนะ และเช่นกันค่ะ ก็ match กันกับ built-in ชั้นลอยตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เอาไว้วางทีวีนะคะ ซึ่งก็จะตกแต่งด้วยสีไม้อ่อนนะ ตรงนี้เป็นสีอ่อน แล้วตรงนี้ก็จะมีสีที่มันเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ เป็น feeling ที่เป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นมากๆเลยค่ะ เท่าที่เจดูตรงนี้นะคะ คือเขาติดวอลเปเปอร์ให้ทั้งหลังเลยนะคะ สวยมากแล้วเป็นสีครีมๆแล้วมีลาย texture ด้วยค่ะ ตำแหน่งตัวนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งเป็นตรงห้องน้ำตรงนี้ค่ะ เป็นห้องน้ำชั้นหนึ่งนะคะ ห้องน้ำตัวนี้ก็จะมีตำแหน่งที่เอาไว้อาบน้ำได้ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นโซนเปียกและโซนแห้งอย่างชัดเจนเลยนะ คุมโทนไปในสไตล์ญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะ clean มากๆเลยค่ะ โถสุขภัณฑ์นะคะ เป็น American Standard ค่ะ แล้วก็กระจกก็คือสวยมาก แล้วคือส่องตรงเนี้ย เพิ่มความมั่นใจได้เลยนะ เป็นกระจกที่แบบทำให้เรามั่นใจเลยค่ะตรงนี้ แล้วก่อนที่จะเข้าห้องน้ำตัวนี้ค่ะ ตำแหน่งด้านหน้าตรงนี้นะคะ เขาจะ built-in เป็นชั้นวางรองเท้าไว้ค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยใส่ได้หลายคู่มากๆเลยนะคะ ใหญ่มากๆ มีตรงนี้ด้วยค่ะ built-in ตั้งแต่พื้นถึงเพดานเลยนะคะ เพราะว่าตำแหน่งตรงนี้นะคะ จะเป็นประตูสู่โรงจอดรถค่ะ เชื่อมกับโรงจอดรถนะคะตรงนี้ ฟังก์ชันเขาแบบคิดมาให้ครบจบแล้วมันใช้งานได้จริงอะค่ะ ตำแหน่งตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนชั้นหนึ่งแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นตำแหน่งโถงบันไดค่ะ และติดกันกับโซน living นะคะ ก็จะเป็นโซน dining ค่ะ ซึ่งตำแหน่งตรงนี้นะคะ เขาก็จะวางชุดโต๊ะไม้สักผสมกับหวายนะคะ ไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นสีธรรมชาติแล้วลายเป็นธรรมชาติเลยนะคะ ตรงนี้คือไม่ได้เคลือบเงานะคะ เป็นเคลือบด้าน ลายสวยมากๆเลยค่ะ มีความญี่ปุ่นสูงมากเลยนะตรงนี้ ตำแหน่งตรงนี้เขาก็จะมีเป็นหน้าต่างด้วยนะคะ ทำให้แสงธรรมชาติเข้าถึงเลยค่ะ ติดกันกับตรงนี้นะคะ หากเราเปิดม่านปุ๊บนะคะ เราจะเชื่อมตัวเองนะคะ ไปกับเฉลียงหน้าบ้านค่ะ แบบนี้ก็คือเราก็สามารถปิ้งย่างหมูกระทะได้สบายเลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็คือใหญ่มากเลยค่ะ กลับเข้าไปในบ้านกันต่อเลยนะคะ ติดกันกับโซน dining เลยนะคะ ก็จะเป็นโซน kitchen ค่ะ ซึ่งเขาตั้งใจที่จะ built in นะคะ เป็นประตูกระจกรางไม้แบบนี้นะคะ ซึ่งการทำลักษณะนี้นะคะ นอกจากเราจะช่วยกันกลิ่นนะคะ เวลาเราทำกับข้าวกลิ่นรุนแรงนะคะ เข้ามาภายในบ้านแล้วก็คือเวลาเราพักผ่อนอยู่ภายในบ้านช่วงกลางวันแล้วเราเปิดแอร์เงี้ยค่ะ ก็จะช่วยประหยัดไฟได้มากเลยนะคะ เพราะความเย็นก็จะอยู่เพียงโซนตรงนี้นั่นเองนะคะ คุมโทนให้ความเป็นสไตล์ญี่ปุ่นมากๆเลย เบานะอันนี้ค่ะ ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะคะ เลื่อนสบายมากๆเลย จะว่าอันนี้ไอเดียดี แล้วพอเราเปิดปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็น space ที่เชื่อมโยงกันหมดเลยค่ะ เคาน์เตอร์ครัวตรงนี้นะคะ จะเป็นรูปตัว L ค่ะ top ตรงนี้เป็นหินแกรนิตอย่างดีเลยนะคะ ทำกับข้าวได้อย่างจริงจังเลยค่ะ แต่ว่าพ่อบ้านแม่บ้านใครมาเห็นลักษณะเนี้ยต้องหลงรักมากๆเลยนะคะ built-in ตรงนี้เขา built-in จัดเต็มหมดเลยนะคะ คือแต่ละจุดอะมีจุดใส่ของได้เยอะมากๆ ฝั่งนี้ด้วย แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็น sink อ่างน้ำนะคะ ซึ่งตรงนี้ใหญ่เลยนะ มีตำแหน่งที่ใส่น้ำยาล้างจานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฟังก์ชันของเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้เขาทำให้ฟังก์ชันเข้าใจง่ายนะคะ อย่างสมมุติเราเตรียมกับข้าวตรงนี้นะคะ ล้างผักหรือว่าล้างจานตรงนี้ แล้วเราก็ cooking ตรงนี้ ตรงนี้เป็นเตาแก๊สนะคะ ให้มาถึง2เตาเลยค่ะ hood ดูดควันขนาดใหญ่เลยนะคะของ Hafele สามารถเลือกระดับได้ถึง3ระดับกันเลยนะคะ แล้วก็มีปุ่มเปิดไฟด้วยค่ะ กลับมาฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือยังเป็น built-in อยู่นะคะ เก็บของได้เยอะมากๆเลยค่ะ มีเตาอบแล้วก็มีไมโครเวฟให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับตู้เย็นก็เป็น side by side ขนาดใหญ่เลยนะคะ แต่แบบตรงนี้เขาก็จะแอบใส่ความ luxury ให้นิดนึงนะคะ กรอบอลูตรงนี้เป็นแบบ rose gold นะคะ สีสวยเลยค่ะ ประตูอลูมิเนียมตรงนี้นะคะ จะพาเราไปสู่หลังบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้แสงสวยเลย แสงกำลังดี พื้นที่หลังบ้านตรงนี้ใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็เขาก็ได้ตั้งใจทำตรงนี้เป็นลานหินนะคะ ซึ่งหากใครที่ชอบนั่งแบบ enjoy ช่วงเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จัดสวนอะไรเงี้ยค่ะ ตำแหน่งตรงนี้วางพวกชุดโต๊ะเก้าอี้ outdoor ได้นะ สวยมากๆเลย แล้วเราก็สามารถลิงก์กันไปได้หมดเลยนะคะ ข้างบ้านด้วย แล้วก็หลังบ้านด้วย หรือเราจะจัดสวนตรงนี้เพิ่มก็ได้นะคะ ตรงนี้เขาก็ใส่ไซเกาหลีไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำระแนงไม้สูงมากๆเลยค่ะ ได้ความ privacy แบบเต็มเลย แสงสวยมาก ตรงนี้ใหญ่เลยนะคะ หากเราจะใส่เก้าอี้บาร์ไป 2-3 ตัวตรงนี้ก็สามารถที่จะนั่งกินข้าวตรงนี้ได้เลยนะ เหมือนแบบคุณพ่อคุณแม่ทำกับข้าวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลูกๆก็อยู่กันตรงนี้อย่างเงี้ยน่ารักนะ เป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักภายในครอบครัวเลยนะคะ และ จุดที่เราเจอเมื่อกี้นะคะเป็นกระจกระแนงไม้ใช่ไหมคะ เราก็จะเจอตรงตำแหน่งนี้ด้วยนะคะ ข้างหลังบานตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดค่ะ แล้วก็จะมีสวิตช์ไฟตรงนี้ด้วยนะคะ นี่แล้วก็บานนี้นะคะ จะเป็นโถงบันไดค่ะ ซึ่งการทำลักษณะนี้นะคะ ก็ช่วยกักความเย็นให้อยู่ภายในห้องโซน living ตรงนี้นั่นเองนะคะ ช่วยประหยัดไฟให้กับเรานั่นเองค่ะ ติดกันกับโถงบันไดเลยนะคะ จะเป็นห้องนอนชั้นหนึ่งแล้วค่ะ โห ห้องนอนนี่คือใหญ่เลยนะ ใหญ่ไซส์กำลังดีเลยค่ะ มีมุมนั่งเล่นตรงนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วด้วยความที่ว่าโต๊ะข้างเตียงตรงนี้เป็นไม้จริงหมดเลยนะคะ สวยมากๆเลย เขาทำแบบขัดปุ๊บแล้วก็ยังโชว์ลายเสี้ยนไม้อะค่ะ สวยมาก ตำแหน่งตรงนี้เราสามารถดูวิวสวนของหลังบ้านได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นจุดเดียวกันที่ทำให้แสงธรรมชาติเข้ามาสู่ภายในห้องนอนได้ด้วยค่ะ ตำแหน่งตรงนั้นเป็นหัวเตียงนะคะ เตียงตรงนี้เขาจะวางเป็น 5 ฟุตไว้นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นไม้จริงผสมกับไม้หวายนั่นเองค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ติดกันฝั่งนี้นะคะ จะเป็น built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ ก็สูงตั้งแต่พื้นจรดเพดานเลยนะคะ ใส่ของได้เยอะเลยค่ะ ตรงนี้เขาใส่ให้ดูจริงด้วยนะคะ เยอะมาก ตำแหน่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ หรือว่าจะเอาไว้นั่งทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่งทำนู่นนี่นั่นก่อนจะเข้านอนนิดนึงนะคะ มีชั้นวางของตัวนี้ให้ด้วยน่ารักมากๆเลย ชอบบ้านหลังนี้นะคะ คือเขามีความเป็นสไตล์ญี่ปุ่นทุกจุดเลยนะคะ ทุกอย่างการเลือก match เฟอร์นิเจอร์หรือว่าพวกสีสันต่างๆที่เขาเอามาตกแต่งภายในบ้านนะคะ จะคุมโทนให้ไปทิศทางเดียวกันหมดเลยนะ อย่างตำแหน่งตรงบันไดตรงนี้นะคะ ทั้งราวจับและบันไดตรงนี้จะเป็นไม้จริงนะคะ สีอ่อนนะ แล้วทำให้บ้านมันดูโปร่งแล้วก็ดู clean ตามากๆเลยนะคะ ตำแหน่งตรงนี้จะมีหน้าต่างบานใหญ่ด้วยนะคะ ซึ่งได้แสงธรรมชาติทำให้โถงบันไดตรงนี้สว่างมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะขึ้นมาชั้น 2 แล้วนะคะ พอเราขึ้นมายังชั้น 2 นะคะ ตำแหน่งชั้น 2 จะมีห้องนอนทั้งหมด 3 ห้องค่ะ ซึ่งทั้ง 3 ห้องมีห้องน้ำในตัวทั้ง 3 ห้องเลยนะคะ สะดวกสบายแล้วก็ตอบโจทย์ของยุคคนปัจจุบันมากๆเลยค่ะ ตำแหน่งตรงนี้เราก็สามารถมองที่ลงไปยัง living area ของชั้น 1 ของที่บ้านหลังนี้ได้นะคะ แล้วก็มีราวกันตกตรงนี้นะคะ แข็งแรงมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสแตนเลสอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ top ข้างบนเป็นราวจับไม้ค่ะ พื้นตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นลายไม้ค่ะ ซึ่งสีมันก็คือเป็นสีอ่อนนะคะทำให้ match กับความเป็นสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวเจจะพาดูห้องนอน master กันก่อนเลยนะคะ ว้าว ใหญ่มาก ตรงนี้ก็วางเป็นเตียงนอนไม้ผสมไม้หวายไว้นะคะ ขนาด 6 ฟุตเลยค่ะ ปลายเตียงก็เป็น built-in ชั้นลอยนะคะ สี match กันกับห้องนี้มากๆเลยค่ะ ตำแหน่งตรงนี้จะเป็นระเบียงแล้วนะคะ สัมผัสบานอารูคือสัมผัสดีจริงๆค่ะ ซึ่งระเบียงตัวเนี้ยกว้างสบายมากๆเลยนะคะ ที่จะแบบวางเก้าอี้ได้อีกสักตัว แล้วก็จิบลมชมบรรยากาศชิลๆอาจจะเป็นช่วงแบบค่ำๆหรือว่าช่วงเช้ามากๆนะคะราวกันตกตรงนี้จะเป็นกระจก temper นะ แข็งแรงเลยค่ะ Mood and tone ดีมากๆเลยค่ะ ตรงนี้เขาก็ built-in เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ สูงเช่นกันค่ะ และใหญ่เลยนะ ให้มาเยอะมากโหเปิดมาภายในก็ยังมีลิ้นชักให้ด้วยนะคะ ด้านบนก็ยังเก็บของได้อีก ให้มาใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ตำแหน่งตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งไฮไลท์ของห้องน้ำ master นะคะ คือมีอ่างอาบน้ำให้ด้วย น่ารักมาก แล้วคือตรงเนี้ยแสงสวยมากๆเลยนะคะ ช่วงประมาณสายๆตรงเนี้ยแสงเข้าเป็น shading อย่างเงี้ยนะ สวยมากๆเลยค่ะ ตำแหน่งตรงนี้ก็จะมี rain shower ให้เรียบร้อยนะคะ ก๊อกตรงนี้เป็นก๊อกผสมนะคะ เป็นของคอตโต้ค่ะ ตัวสุขภัณฑ์ก็ของ American Standard นะคะ แล้วก็เจชอบที่เขาเลือกใช้แบบนี้ด้วย น่ารักมาก กระจกก็คือบานใหญ่ ตัวห้องน้ำของห้องนอน master นะคะ เจรู้สึกว่าเขาตั้งใจที่จะคุมโทนให้มันมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนขนาดกลางนะคะ แล้วก็ห้องนอนเล็กกันเลยนะคะ ซึ่งหากเราหันหน้าเข้าบ้านนะคะ จะอยู่ฝั่งขวามือค่ะ โห ใหญ่เลย ตำแหน่งห้องนี้นะคะ จะอยู่โซนด้านหลังบ้านของชั้น2เนาะ ห้องนี้นะคะ คือใหญ่ สเปซคือใหญ่มากพอที่จะใส่เตียงนอนขนาดใหญ่ไว้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นช่องแสงธรรมชาติที่ใหญ่เลยนะ ทำให้แสงเข้าถึงภายในห้องอย่างทั่วถึงเลยนะคะ ปลายเตียงจะเป็น built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ สูงมากๆ แล้วก็ใหญ่มากเช่นกันค่ะ ให้มา2ตู้ขนาดใหญ่เลยนะ ว้าว ข้างในก็ยังมีลิ้นชักอีกนะคะเนี่ย เก็บงานเรียบร้อยมาก ตำแหน่งตัวนี้เขาก็จะวางเป็นโต๊ะชั้นวางของไว้นะคะ ซึ่งเป็นไม้แท้เลยค่ะ อ๋อ วันนี้เป็นห้องน้ำค่ะ แล้วคือไซส์กำลังดีมาก แล้วก็แบ่งโซนเปียกแล้วโซนแห้งไว้อย่างชัดเจนนะคะ โถสุขภัณฑ์ แล้วก็พวก accessory ต่างๆนะในห้องน้ำนะคะ ก็เป็นของ American Standard ค่ะ อันนี้ก็มีฝักบัวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกยังเป็นไซส์เดิมอยู่ค่ะ เดี๋ยวเจจะพาไปดูห้องนอนเล็กกันต่อเลยนะคะ ซึ่งห้องนอนเล็กนะคะ ตำแหน่งจะอยู่โซนด้านหน้าของบ้านนั่นเองนะคะ หุย เป็นไซส์ที่กำลังน่ารักอะค่ะ แบบมันทำห้องเนี้ยเป็นห้องแบบอื่นก็ได้นะคะ เช่นอาจจะเป็นห้องทำงาน หรือจะเป็นห้องเลี้ยงแมวก็ได้นะคะ น่ารักมาก แล้วมีเตียงนอนขนาด 3.5 ฟุตวางไว้นะคะ ซึ่งเป็นเตียงนอนหวายเหมือนกันค่ะ ตำแหน่งตัวนี้จะเป็น built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ ไซส์กำลังดีเช่นกันนะคะ ตรงนี้เราอาจจะทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าจะเอาไว้นั่งทำการบ้านอ่านหนังสือก่อนที่จะเข้านอนก็ได้นะ แล้วห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็การ grooming ของห้องน้ำห้องนี้มันมีความแบบเป็นวัยรุ่นมากขึ้นนะคะ มีความเอาสีดำเข้าไปใส่ตกแต่งภายในห้องน้ำนะคะ ตัวอ่างก็จะมีเป็นเหมือนแบบ เป็นลายหินอ่อนด้วยนะคะ แล้วก็มีแสงธรรมชาติเข้าถึงด้วยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ มีโต๊ะข้างเตียงตรงนี้ด้วย แล้วที่สำคัญห้องนอนเล็กห้องนี้นะคะ มีระเบียงด้วยนะคะ เจจะพาไปดูส่วนกลางของโครงการที่นี่กันต่อเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยการเข้าออกประตูหน้าโครงการบ้านธนกิจนะคะ จะเป็นระบบไม้กั้นค่ะ ลูกบ้านทุกหลังนะคะ จะเข้าออกสะดวกสบายด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะ ไม้กั้นก็จะเปิดปิดอัตโนมัติเลย และที่นี่นะคะ ติดตั้งกล้องวงจรปิดรอบโครงการเลยค่ะ และมีทีมรปภ.ตรวจตาตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยนะคะ ปลอดภัยหายห่วงกันได้เลยค่ะ ส่วนคลับเฮาส์ของที่นี่นะคะ ก็ size compact ขนาดกำลังดีเลยค่ะ มีโซน co-working space มีฟิตเนสนะคะ ลู่วิ่ง ที่ปั่นจักรยานอุปกรณ์ครบครันเลยค่ะ และมีห้องน้ำแยกชายหญิงให้ด้วยนะคะ มีสนามเด็กเล่น แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ ให้ลูกบ้านแล้วก็เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาบ้านสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ขนาดใหญ่ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ตกแต่งเฟอร์ครบ พร้อมย้ายกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะ บนทำเลท่ารั้วสันปูเลยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ก็มาดูที่โครงการบ้านธนกิจกันได้เลยนะคะ ทางโครงการบ้านธนกิจเขาก็มีโปรโมชั่นดีๆมาให้ด้วยค่ะ ฝากกดติดตามแล้วก็เช็คโปรโมชั่นดีๆได้ทุกๆช่องทางของบ้านธนกิจตำแหน่งตรงนี้ได้เลยนะคะ และหากใครที่กำลังมองหาบ้านหลังใหญ่ขึ้นนะคะ บริเวณแถวนี้ใกล้ๆแยกแม่กวงนะคะ ทางบ้านธนกิจนะคะเขาก็มีให้เช่นกันนะคะ ยังไงแล้วนะคะ เจขอฝากโครงการบ้านธนกิจไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ